คลิปนี้คือดวงความรักของท่านที่เกิดในลัคนาราศีกุมนะคะ คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 มกราถึง 21 กุมภาพันธ์นะคะ แม่หมอเพียวมารับดูดวงเฉพาะกิจแทนแม่หมอต้านะคะ แม่หมอต้ายังอยู่นะ ทุกคนไม่ต้องคิด ถ้าใครคิดถึงแม่หมอต้าเนี่ยสามารถที่จะทัก inbox ทางช่องแชทไปพูดคุยกับแม่หมอต้าได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะตกใจว่าเอ๊ะแม่หมอต้าหายไปไหนนะ คือแม่หมอเพียวเนี่ยมารับช่วงเฉพาะกิจในช่วงที่แม่หมอต้ามีงานอื่นๆเข้ามานะคะ เท่านั้นเนาะ เดี๋ยวแม่หมอเริ่มทำนายดวงเรื่องของความรักกันต่อเลยดีกว่าเนาะ ดวงคนโสดแล้วก็คนมีคู่กับคนแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะแยกเป็น2กองเนาะ เดี๋ยวเริ่มจากดวงคนโสดกันก่อนเลยนะคะ ดวงคนโสดเนี่ยในช่วงเดือนกันยายนนี้ยังเป็นจังหวะที่ชาวกุมยังหงอยเหงา เศร้าซึมในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์อยู่นะคะ มันเหมือนกับคุณอยู่คนเดียวอะแล้วคุณแบบวิเวกวังเวงในจิตใจตัวเองมันเป็นอารมณ์เหมือน feel แบบเหงาเหงาเบื่อเบื่อเฉาเฉากับชีวิตอะไรแบบนี้คุณรอคอยแสงสว่างหรือรอคอยใครสักคนที่จะเข้ามาเติมเต็มนะคะ แต่ก็ยังหนทางก็ยังค่อนข้างไกลลิบหลี่โดยเฉพาะเวลากลางคืนเนี่ย มันจะรู้สึกเหงาแบบเหงามากเป็นพิเศษเลยนะคะแล้วก็ชาวกุมเนี่ยมีเรื่องของสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทั้งสุขภาพของร่างกายแล้วก็สุขภาพของหัวใจนะคะ คุณอยากจะมีคนพูดคุยเยียวยาหัวจิตหัวใจคุณนะแต่แม่หมอก็เห็นเกณฑ์ว่ามันจะมีคนเข้ามา พูดคุยนะแต่ว่ามันอาจจะเข้ามาเฉพาะกิจหรือเข้ามาเพื่อปรึกษาหารืออะไรกันบางอย่างนะคะคืออาจจะยังไม่ได้เป็นลักษณะของการชอบพอกันอะไรแบบนี้อาจจะเข้ามาเพราะเรื่องงานหรือต้องพูดคุยเพราะเขาหรือเราต้องมาขอคำปรึกษาหรือเจอกันพบเจอกันด้วยสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ ดูสิชาวกุมมันมีสภาวะของความหงอยเหงาหัวจิตหัวใจแล้วก็คุณมีดวงเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายด้วยนะคะฉะนั้นแล้วมันเลยเป็นฟีลที่อยากมีคนมาดามใจอยากมีคนมาพูดคุย มาทำให้เรารู้สึกคลายเหงาหรือมาทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจน้อยลงจากความสัมพันธ์ครั้งเก่าๆหรือจากหัวใจที่มันปวดร้าวหรือมีบาดแผลมานะคะชาวกุมต้องการมากๆเลยนะคะต้องการคนมาดูแลเยียวยาหัวใจนะแต่ว่าจริงๆแล้วอะ ตัวคุณเองแม่หมอเตือนให้ระวังเรื่องสุขภาพทั้งร่างกายแล้วก็สุขภาพจิตด้วยนะแล้วก็มันเป็นจังหวะเดือนที่คุณยังไม่เหมาะกับการรับใครเข้ามาสักเท่าไหร่นะคะเหมาะกับการ อยู่กับตัวเองอยู่แบบเรื่อยๆชิลๆสบายๆทำกิจกรรมหรือ activity อะไรที่คุณชอบอย่างเช่นบางคนอาจจะชอบเล่นเกมชอบขับรถเล่นริมทะเลหรือชอบทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกสบายอกสบายใจอะแต่คนกุมก็ยังเป็น feel ที่ชิลๆเรื่อยๆอยู่นะถึงจะไม่ได้มีใครเป็นตัวเป็นตนแต่มันก็โอเคแหละมันมีบาง feel เหงาๆหงอยๆบ้างแต่สุดท้ายแล้วอะคุณก็ คุณก็อยู่ได้ด้วยตัวคุณเองอ่ะคือคุณก็รู้สึกสบายใจกับการที่มันไม่ได้มีใครมากกว่าการที่มีความสัมพันธ์แบบคนรักนะคะ เพราะว่าถ้าตกลงปรงใจกับใครเนี่ยในช่วงเดือนนี้มันยังเป็นจังหวะที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ คุณอาจจะต้องเจ็บปวดหัวใจอีก หรือคนนั้นที่เข้ามาเขามีช้อยเยอะมีตัวเลือกเยอะหรือยังเป็นคนที่อาจจะทำให้คุณมีรอยร้าวในหัวใจได้นะคะ ดูสิมันเหมือนกับคนที่เข้ามามันไม่ตรงสเปกอะหรือมันความคิดทัศนคติมุมมองทุกอย่างสวนทางกันหมดเลยเรื่องของระยะทาง มันเหมือนกับเรามองหาคนที่ใช่แต่มันก็ไม่เจอมันเจอแต่ใครที่ก็ไม่รู้ที่แบบผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอะไรแบบนี้นะคะ หรือคุณเองอ่ะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่เลยในเดือนนี้ชาวกุมมันมีความรู้สึกเหมือนเหงาเหงาเฉาเฉา ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจเลยนะคะคุณควรหาเวลาไปพักผ่อน หรือไปทำในสิ่งที่คุณชอบบ้างนะคะแล้วก็กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง บางทีเนี่ยคุณอาจจะมองข้ามเรื่องของคู่หรือเรื่องของเพศตรงข้ามไปเรื่องของความรักไปไม่ได้สนใจนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เวลาของเราอะหรือมันยังไม่ได้มีใครที่แบบโดนขนาดนั้นนะคะยังไม่ได้เจอคนที่ โดนใจหรือเข้าตากรรมการมันมีคนเข้ามาแหละแต่คนที่เข้ามาก็เหมือนกับติดมากๆเลยคุยกับเราไม่รู้เรื่องหรือเป็นคนที่แบบ คนละขั้วกับเราไปเลยความคิดทัศนคติรูปร่างทุกอย่างมันไม่ตรงไทยไม่ตรงสเปคไปซะหมดนะคะจึงทำให้ในเดือนกันยายนของชาวกุม ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในการเปิดรับใครเข้ามานะคะแต่เป็นจังหวะที่ดีในการอยู่กับตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองชอบ หรือค้นพบความต้องการที่แท้จริงของตัวเองก่อนนะคะถ้ามีใครเข้ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นการพูดคุยกันเฉพาะกิจเพื่อปรึกษาหารืออะไรกันบางอย่างให้คุณคลายเหงาเท่านั้นแต่ถามว่าจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นเป็นแฟนหรือพูดคุยกันในระยะยาวได้ไหมยังไม่ได้นะคะยังถือว่า คุณยังไม่ได้เจอใครที่มันตรงสเปคหรือยังไม่ได้เจอใครที่ใช่ขนาดนั้นนะคะ และชาวกุมที่มีคู่หรือแต่งงานแล้วในเดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะมีการร่วมหุ้นลงทุนทำอะไรร่วมกันหรือช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าให้ระมัดระวังเรื่องของ การเจ้าชู้สักนิดนึงนะคะหรือบางคนอาจจะยุ่งงานบ้างานไปเลยจนไม่ได้มีเวลาที่จะใส่ใจคนรักหรือไม่ได้มีเวลาโฟกัสเรื่องของความรักเลยเพราะคุณมัวแต่ มุ่งงานหรือโฟกัสไปที่ความสำเร็จมากจนเกินไปนะคะ ระมัดระวังเรื่องของคำพูดนิดนึงคุณเป็นคนพูดตรงพูดรุนแรงขวานผ่าซาก มันเป็นสิ่งที่ดีบางครั้งนะคะแต่บางครั้งแล้วการปรับหรือเปลี่ยนคำพูดสักเล็กน้อยเนี่ยมันอาจจะทำให้คนรักหรือแฟนของคุณเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมาได้เพราะความตรงไปตรงมาหรือโผงผางของคุณน่ะมันอาจจะทำให้มันมีปัญหาในเรื่องของการพูดคุยการด่าทอหรือการพูดจาอะไรที่มันไม่เข้าหูกันได้นะคะถ้าลดได้เนี่ยเลี่ยงได้ก็ควรที่จะเบาๆลงบ้างบางเรื่องเนี่ยไม่พูดก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะคะไม่ต้องพูดมากบางเรื่องพูดไปแล้วมันจะทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความรู้สึกแย่ๆต่อกันก็หลีกเลี่ยงเรื่องของคำพูดที่มันรุนแรงเนี่ย ลดลงไปบ้างนะคะ มีภาระร่วมกันด้วยอะชาวกุมมันเหมือนกับคุณอะคุณกับคนรักอะถ้าแต่งงานแล้วมันเหมือนมันจะมีภาระร่วมกันเนี่ยอาจจะผ่อนบ้านผ่อนรถก็ได้นะคะหรือ ต่างคนต่างมีภาระซึ่งกันและกันมันมี timing ที่เหมือนคุณจะห่างกันไปนะคะห่างกันไปหรือมีความรู้สึกว่า เหมือนความรักเราอะมันถึงทางแบบมันถึงทางตันแล้วอะ คำพูดก็ไม่เข้าหูกันทัศนคติมุมมองต่างๆนานาต่างคนต่างอยู่ขนาดนี้แล้วก็แฟนก็โฟกัสไปที่เรื่องงานด้วยไม่ได้สนใจความสัมพันธ์ของเราเลยก็เลยมีความรู้สึกว่าบางทีมันการห่างกันหรือการกลับมาคิดทบทวนดูว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าชาวกุมในเดือนเนี้ย เหมือนคุณอาจจะมีภาระหนักนะมีเรื่องหนี้สินหรือเรื่องเครียดๆเข้ามาเรื่องของการเงินหรือเรื่องของสุขภาพร่างกายที่เจ็บป่วยเลยทำให้มันแสดงเอฟเฟกต์ออกมาจากเรื่องของอารมณ์คำพูดที่มันต่อต้านหรือบางทีคุณอาจจะไปหงุดหงิดเรื่องของงานมาหรือคุณอาจจะไม่สบายอกไม่สบายใจเรื่องของภาระหนี้สินเรื่องในครอบครัวเรื่องสิ่งที่ถูกกดดันมาแล้วคุณมาระเบิดอารมณ์ใส่แฟนหรือคนรักของคุณนะคะตรงจุดเนี้ย มันจะทำให้มีปัญหาได้นะคะทางที่ดีควรเคลียร์เป็นเรื่องๆไปควรเคลียร์เรื่องส่วนตัวของเราอะให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะหรือว่าสิ่งไหนที่มันไม่ได้เกี่ยวกับคนรักหรือคู่ของคุณก็อย่าประชดประชันกันอย่าเอาปัญหาหรืออย่าเอาเรื่องทุกข์ใจอะมาใส่สุมไฟใส่กันนะคะมันจะทำให้มันเป็นปัญหาหนักอกหนักใจของคุณทั้งคู่นะแต่แม่หมอมองว่าสุดท้ายแล้วคนกุมอะก็ยังเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่ดีอะค่ะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะอยู่ไปแบบไม่ได้มีความสุขมากอะแต่มันเป็นลักษณะเหมือนความสัมพันธ์ที่ผูกพันกันมาแบบเนิ่นนานยาวนานมันมีความผูกพันมันมีความรู้สึกเหมือนอาจจะเป็นคู่แท้หรือเป็นคู่กันมาในอดีตชาติมันมีสิ่งที่ยังต้องยึดเหนี่ยวคุณกับเขาอะเอาไว้ด้วยกันอยู่แม้ว่ามันจะมีเรื่องของภาระหนี้สินหรือเรื่องที่ทุกข์ใจในความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่แต่มันก็โอเคแหละเพราะว่าทุกคนนะมันไม่มีใครที่ไม่มีปัญหาในชีวิตรักนะคะทุกคนมีปัญหาหมด แต่อยู่ที่ว่าคุณมีปัญหาแล้วคุณจะจัดการมันอย่างไรแม่หมอเชื่อว่าถ้า ชาวกุมเนี่ยลดในเรื่องของทิฐิอารมณ์คำพูดหรืออย่าเอาเรื่องกดดันส่วนตัวของกันและกันอะมาระเบิดอารมณ์ใส่กันมากจนเกินไปอะค่ะสุดท้ายแล้วอะต่อให้มันเจอเรื่องเหนื่อยหนักแค่ไหนอะความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อะก็ยังดำเนินต่อไปได้มันเป็นเพราะความผูกพัน ความรักความห่วงใยแล้วก็ความรู้สึกดีๆที่แท้จริงที่คุณทั้งคู่อะมันมีต่อกันนะคะซึ่งมันอาจจะผ่านระยะเวลาพิสูจน์มายาวนาน timing ในเดือนนี้ของชาวกุมอะมันไม่ได้เป็น moment ของความสัมพันธ์ที่แบบสวีทหวานแหววแล้วอะแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอะอยู่กันเพราะคุณอะรับข้อเสียของกันและกันได้หรือเข้าอกเข้าใจยอมรับในตัวตนของกันและกันได้แล้วอะค่ะตรงจุดเนี้ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอะไม่ว่าจะผ่านวิกฤตหรือเกิดอะไรขึ้นอะมันก็ยังยั่งยืนแล้วก็ยังสามารถที่จะไปต่อได้นะ ให้ลดเรื่องคำพูดแล้วก็หันมาใส่ใจมีเวลาให้กันบ้างอย่างช่วงตอนกลางคืนก็อาจจะคุยโทรศัพท์กันถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันอย่าไปยุ่งเรื่องงานหรือไปโฟกัสเรื่องส่วนตัวของตัวเองอะมากจนเกินไปนะคะเพราะว่าคู่ของคุณอะ อาจจะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจได้นะคะหรือในช่วงกลางเดือนคู่ของคุณคนรักของคุณเขามีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยไม่สบาย หรือมีเรื่องเครียดๆแล้วพอมาพูดกับคุณอ่ะมันเหมือนกับมันจะกลายเป็นแรงกดดันซึ่งกันและกันอ่ะหรือบางทีบางคนนะคะที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วอาจจะมีภาระอะไรร่วมกันอ่ะ แล้วมันเหมือนกับเครียดแล้วมันก็บ่นกันด่ากันแบบเหมือนกับโยนเหวี่ยงภาระหน้าที่ให้กันและกันแทนนะคะตรงจุดนี้มันอาจจะเกิดจากเรื่องของความเหนื่อยล้าหรือเรื่องของการเครียดจากสภาวะเศรษฐกิจก็ได้ฉะนั้นแล้วอ่ะ แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์ในเดือนนี้มันยังไปต่อได้นะ คือถึงแม้ว่าคุณอ่ะจะมีอะไรหรือไม่มีอะไรจะมีเงินหรือไม่มีเงินอ่ะคู่หรือคนรักของคุณอ่ะเขาก็ยังรักหรือยอมรับในตัวตนหรือความเป็นคุณอยู่ดีอะค่ะ แต่แค่ชีวิตรักอะมันต้องมีอุปสรรคบ้างถ้าคุณลดทิฐิลดเรื่องของอารมณ์คำพูดและหันมาโฟกัสเรื่องของความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งบ้างเนี่ยก็จะทำให้ชาวกุมในเดือนกันยายนนี้มีความรักที่ดีและคู่ของคุณก็จะเป็นกำลังใจให้คุณดูแลคุณอยู่เคียงข้างคุณไม่ว่าจะยามทุกข์หรือยามสุขนั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวง ประจำเดือนกันยายนนะคะลัคนาราศีกุมนะคะเรื่องความรักใครที่ดูในนี้แล้วยังไม่จุใจเนี่ยสามารถอยากรู้เรื่องดวงส่วนตัวความรักพื้นฐานความรักคนนี้ใช่คู่หรือเปล่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเขาคิดยังไงกับเราความสมพงษ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยสามารถที่จะทักช่อง inbox นะคะติดต่อแม่หมอได้ส่วนตัวเลยนะคะจะมีเรื่องของค่าบริการระยะเวลาหรือสอบถามนัดคิวดูก่อนก็ได้นะคะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งติดตามช่อง Six Sense Angel ขอโทษนะคะกดกระดิ่งติดตามช่อง Vida Tarot 99 ไว้ด้วยนะคะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ๆของแม่หมอนะคะส่วนวันนี้แม่หมอต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ